ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านครับร่วมกันบริจาคโลหิตนะครับตอนนี้มีความต้องการอย่างมากที่จะต้องมีคลังเลือดสำรองนะครับใครที่เคยบริจาคเลือดอยู่แล้วเนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไรมีประสบการณ์แล้วส่วนคนที่ยังไม่เคยบริจาคครับตรวจสอบก่อนว่าตัวเองสามารถบริจาคเลือดได้ไหม
มาเบิ่งข่าวนี้พี่น้องครับร่วมแรงร่วมใจกันเด้อโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมนะครับ ขาดแคลนเลือดเหตุปะทะชายแดนนะครับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีต้องการเลือดด่วนเนื่องจากสถานการณ์ความบ่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา10 ธันวาคม 2568ครับเพจแฟนเพจงานประชาสัมพันธ์รอพ่อรอเดชอุดมนะได้โพสต์ข้อความว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมขณะนี้ขาดแคลนเลือดครับอย่างหลายเลยเนื่องจากสถานการณ์ความบ่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาขอเชิญชวนประชาชนที่มีจิตศรัทธานะครับทุกท่านร่วมบริจาคโลหิตได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาฮอด 20 นาฬิกานะครับผู้ใดอยู่ในพื้นที่นะครับสถานที่รับบริจาคห้องบริจาคเลือดงานเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมอาคาร4ชั้น2เปิดให้บริการทุกมื้อครับบ่เว้นวันหยุดราชการนะสอบถามเพิ่มเติมได้วันต่อไปนะครับที่โรงพยาบาลเด้อพี่น้องเด้อสายด่วนเพิ่น045 361 133 045 361 133นะครับตอนนี้กำลังต้องการเลือดเป็นจำนวนหลายนะครับไปอยู่ใกล้กับไปที่โรงพยาบาลบริจาคได้เลยนะครับข่าวต่อไปเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผบ.ตร.สั่งตำรวจทางหลวงตั้งจุดตรวจป้องกันภัยแทรกซ้อนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับทางด้านตำรวจเพิ่นก็บ่ได้นิ่งนอนใจพี่น้องครับเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับหน้าบ้านก็สิเป็นทหารครับหลังบ้านก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับคอยเบิ่งแยงความสุขให้กับประชาชนผบ.ตร.สั่งการมาแล้วสั่งให้ตำรวจยกระดับพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังกำชับออกตรวจ เข้ม แบบรักษาความปลอดภัยแบบขั้นสูงสุดนะครับแล้วก็ต้องส่งกองกำลังตชด.สนับสนุนทหารในภารกิจแนวหน้าพร้อมทั้งสั่งการบก.ทางหลวงนะครับตั้งจุดตรวจบนถนนยุทธศาสตร์ป้องกันภัยแทรกซ้อนนะตามแนวชายแดนมันต่อไปนะเพื่อผู้ใดใส่โอกาสนี้นะในการกระทำความผิดกฎหมายก็จะได้รวบตัวได้ทันทีนะครับหลังเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับผบ.ตร.เพิ่นก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนและพื้นที่สำคัญของประเทศครับความคืบหน้าเมื่อวันที่10 ธันวาคม 2568 มื้อนี้ครับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าผบ.ตร.เพิ่นก็ได้มอบหมายให้กับพลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผบ.ตร.เป็นประธาน การประชุมติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมณศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยพลตำรวจเอกสำราญนวลมาได้สั่งการให้หน่วยต่างๆปฏิบัติตามคำสั่งการของผบ.ตร.อย่างเคร่งครัดผบ.ตร.ได้สั่งการให้กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นหน่วยพิทักษ์รับผิดชอบรักตามภารกิจของกองกำลังป้องกันชายแดนและก็สนับสนุนการปฏิบัติในพื้นที่ส่วนหน้ารักษาความปลอดภัยในพื้นที่ชายแดนเคียงข้างกองทัพการอพยพครูนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและให้ตำรวจภูธรภาค 2และตำรวจภูธรภาคที่ 3ซึ่งก็มีพื้นที่รับผิดชอบติดต่อแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นหน่วยเสริมหลักบนต่อไปในการเตรียมกำลังนะพร้อมสนับสนุนการปฏิบัติพร้อมกับกำชับให้หน่วยที่เกี่ยวข้องยกระดับการปฏิบัติการตามแผนพิทักษ์ส่วนหลัง ดูแลปกป้องนะครับรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนโดยจัดชุดปฏิบัติการตำรวจออกตรวจตราเพื่อความเข้มข้นในการดูแลทรัพย์สินบ้านเรือนประชาชนในห้วงเวลาที่มีการอพยพประชาชนออกจากบ้านพักไปสู่พื้นที่ปลอดภัยการบำรุงกำลังนะครับตลอดจนอำนวยความสะดวกด้านการจราจรทั้งนี้ครับจนถึงขณะนี้ตำรวจในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสระแก้วอุบลราชธานีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจิตอาสาต่างๆซอยเหลือประชาชนอพยพเข้าสู่ศูนย์พักพิงแล้วกว่า 110,000 ไร่โดยระดมกำลังตำรวจกว่า 4,200 นายดูแลความปลอดภัยปกป้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงต่างๆนะครับด้านพลตำรวจเอกสำราญเน้นย้ำให้ตำรวจติดตามประเมินสถานการณ์ด้านการข่าวประสานการปฏิบัติกับทุกภาคส่วนและก็เป็นหน่วยสนับสนุนการปฏิบัติตามอำนาจและหน้าที่ได้ทันทีเมื่อได้รับการร้องเรียนหรือว่าร้องขอหรือสั่งการพร้อมกำชับให้เพิ่มความเข้มงวดในการสอดส่องดูแลระวังเพื่อ สร้างความอบอุ่นนะครับความอุ่นใจให้กับประชาชนขณะเดียวกันครับได้เน้นการป้องกันเหตุบ่สงบและตรวจตาบุคคลต้องสงสัยต่างๆที่อาจจะสร้างความวุ่นวายในพื้นที่ที่มีหรือว่ามีพฤติกรรมเป็นภัยทั้งนี้ครับหากประชาชนมีเบาะแส หรือว่าแจ้งเหตุนะครับต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทางสายด่วน191ได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับนะซอยกันเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่นำเด้อขณะเดียวกันครับทางด้านพลตำรวจโทณัฐศักดิ์ เช่าวนาใสผู้บัญชาการนะครับสอบสวนกลางและก็พลตำรวจตรีพรศักดิ์เล่าลูจิล่าไร่ผู้บังคับการทางหลวงมอบหมายให้ว่าที่พันตำรวจเอก วิษณุคำนนม่วงนะครับซึ่งก็เป็นผู้กำกับการ 6 กองบังคับการทางหลวงบูรณาการกำลังตำรวจทางหลวงในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีเพื่อสนับสนุนการอพยพประชาชนและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงวันที่ 7 ถึง 9 ธันวาคมที่ผ่านมาจนประชาชนส่วนใหญ่สามารถออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยได้อย่างปลอดภัยตำรวจทางหลวงในหลายพื้นที่ตามแนวชายแดนก็ได้ตั้งจุดตรวจบนถนนสายยุทธศาสตร์เพื่อสกัดกั้นนะครับภัยแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นภายในราชอาณาจักรนะครับตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังวันต่อไปนะครับว่าที่พันตำรวจเอก วิษณุได้กำชับให้ทุกหน่วยเพิ่มความเข้มข้นนะครับในการตรวจค้นและก็ สิ่งต้องสงสัยที่อาจจะลักลอบขนอาวุธแน่หรือว่าเครื่องกระสุนวัตถุระเบิดหรืออากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนะโดยเฉพาะ บนเส้นทางมุ่งสู่พื้นที่สำคัญเช่นค่ายทหารสนามบินโรงพยาบาลและศูนย์อพยพนะครับเพื่อป้องกันบ่ให้เกิดเหตุคุกคามต่อความมั่นคงรวมไปถึงความปลอดภัยของประชาชนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกภาคส่วนล่ะครับเจ้าหน้าที่ทหารปภ.นะครับหรือว่าอสม.ชรบ.นะครับหน่วยงานต่างๆเพิ่นร่วมมือกันพี่น้องครับที่สำคัญประชาชนก็สำคัญคือกันเห็นหยังบ่ชอบมาพากลแจ้งเจ้าหน้าที่ดีที่สุดนะครับเพราะเหตุการณ์บ่ปกติต้องใส่คำว่าบ่ปกติครับในภาวะที่ ความขัดแย้งรุนแรงถึงขนาดนี้วันต่อไป ตอนนี้นะฮะล่าสุดนะครับเดี๋ยวอัปเดตจังหน่อยหนึ่งสำหรับกองทัพภาคที่1อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดหาแนวรบหลักชายแดนจังหวัดสระแก้วยังบ่มีรายงานการสูญเสียพร้อมยืนยันรักษาและทวงคืนอธิปไตยไทย 14 นาฬิกาของวันที่ 10นะครับบ่าย 2 โมงที่ผ่านมาครับ10 ธันวาคม 2568 เฟซบุ๊กกองทัพภาคที่ 1อัปเดตสถานการณ์ชายแดนเปิดหาแนวรบหลักดังนี้ครับ 1 บ้านหนองแผงอำเภอตาพระยาควบคุมพื้นที่สถาปนาที่มันตั้งรับแต่ก็ยังมีการปะทะเป็นระยะด้วยปและก็ข้อฝ่ายกัมพูชาร่วมกำลังเข้าตีเพิ่นว่าจังสั้นนะครับ2บ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงควบคุมพื้นที่สถาปนาที่มันตั้งรับแต่ยังมีการปะทะเป็นระยะนะครับมีปืนปอปืนข้ออยู่วันต่อไปฝ่ายกัมพูชาระดมยิง BM21 นะตกลงในหมู่บ้านแล้วก็บ่เอาละบ่นะฮะคือจังว่าอยากได้แท้คือจังไปยิงปืนใส่นะครับ <laughs> บ้านหนองจานโคกสูงนะครับ มีการปะทะเป็นระยะด้วยปืนปอและปืนข้อนะครับแล้วก็นอกจากนั้นครับบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศเฝ้าระวังมีการปะทะเล็กน้อยแล้วก็อำเภอคลองหาดครับมีการตรึงกำลังของทั้งสองฝ่ายทั้งนี้ครับยังบ่มีรายงานการสูญเสียโดยกองทัพภาคที่ 1ยืนยัดรักษา จะทวงคืนอธิปไตยของไทยวันต่อไปนะครับเป็นกำลังแรงใจให้เด้อนะครับพี่ทหารหาญทั้งหลายครับ ขอให้ปลอดภัยทุกท่านก็แล้วกันนะมาเบิงอีกด้านหนึ่งครับพิธีส่งศพทหารกล้ากลับบ้านครับที่จังหวัดอุบลราชธานีได้มีพิธีส่งศพทหารกล้า2นายที่เสียชีวิตในสมรภูมิรบขึ้นเครื่องบิน C-130 กลับบ้านนะครับพระสงฆ์ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่พุทธสถานมณฑล ทหารบกที่ 22 นะครับค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีโดยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 ครับพร้อมทหารกองเกียรติยศร่วมกันส่งร่าง2ทหารกล้าได้แก่สิบเอกชวกรเดชขุนทศสังกัดกองพันทหารม้าที่ 11 นะครับกรมทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์พลีชีพในพื้นที่พระวิหารจังหวัดศรีสะเกษและ จ่าสิบโทจิรวัฒน์มุ่งกลาง สังกัดกองพันทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์วีระบุรุษจากช่องอานมาอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีร่างของทหารทั้งสองนายครับได้รับการเคลื่อนย้ายส่งกลับภูมิลำเนาด้วยเครื่องบิน C-130 กองทัพอากาศนะครับที่กองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานีนะครับลงสนามบินดอนเมืองกรุงเทพมหานครโดยจะมีพิธีรับศพและเชิดชูเกียรติแล้วก็ส่งให้ญาตินะพี่น้องนำไปบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพย่างบ้านเกิดที่จังหวัดสระบุรีและจังหวัดสุพรรณบุรีครับขอร่วมสดุดีและก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวพระนำครับนะครับขอให้ดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิตามบุญกุศลที่สร้างถ้ำพี่น้องครับและที่สำคัญครับเป็นวีรบุรุษของชาตินะจำไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับลูกหลานแต่สิเล่าขานเรื่องตำนานเหล่านี้นะครับปากต่อปากนะครับเป็นผู้ที่ปกป้องอธิปไตยเป็นผู้ที่ต้องการให้ประชาชนนะอยู่อย่างสงบนะครับและก็บ่ได้รับอันตรายนะครับขอ สดุดีอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้องครับบ่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับบ่อยากได้ยินข่าวจังซี่บ่อยากให้ลูกให้หลานเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแบบนี้ครับนะฮะก็ขอให้เหตุการณ์ สงบลงโดยเร็วนะพี่น้องครับโดยที่บ่มีเหตุการณ์แบบนี้อีกไปตลอดกาลนะครับ